เด้งๆนี่แหละ นัว หวาน สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแหวนเพชรพากินอีกแล้วนะคะ วันนี้เพชรพามากินตำซั่วกุ้งดองนะคะ เพชรเอาไป ลวกให้มันสุกเนาะ เพชรอยากกินสุกเพชรไม่อยากกินดิบเพชรก็เลยเอาไปลวกมันก็จะดูเป็นสีแบบ ดำๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราดองเนาะมาค่ะทุกคนหิวมากตอนนี้ วันนี้ได้ผักมาเป็นสวนเลยค่ะทุกคน ผักชีฝรั่ง มียอดมะยมด้วยนะคะ แล้วก็มียอด เม็ดกระถินเขาเรียกยอดลูกกระถิน ผักสลัด แล้วก็มี ใบบัวบกค่ะ แล้วก็จะมีหอมแขก หน่อไม้ต้มมาแล้วนะคะ เป็นหน่อไม้ถุงนะคะ เพชรก็เอามาต้มเพชรอยากกินอ่ะ มาค่ะทุกคนลุยเลยเนาะวันนี้หิวมาก วันนี้ขออนุญาตปล่อยผม ไม่ได้มัดรีบ ตำซั่ว มา เด้งๆนี่แหละ นัว หวาน อร่อย มันเปรี้ยว ขึ้นจมูก ถ้าเป็นหวัดนี่เป็นตะโลงดีค่ะ เราใช้ซ่อมก่อนมันเป็นเส้นเนาะ พอแล้วตัง ใบมะยม มีแต่กุ้ง ไม่มีเส้นเลย พันแบบนี้เลย มาค่ะทุกคน กินแต่ใบก้านมันเหนียว นัว กินเสร็จแล้วก็ไปทำกับข้าว วันนี้จะทำผัดกะเพราให้หญิงรส ตังกินไม่ได้ลูก ตังก็โอ้ย จริงๆเลย เลิกงานมาเหนื่อยๆกินส้มตำไปคือแบบ มีพลังมากทุกคน วันนี้พริกไม่ค่อยเผ็ด คลิปนี้หิว ไม่พูดไม่จาเลย มา แซ่บ ถ้าไม่แซ่บเราไม่กิน ชอบกุ้งมากเลยอะ ค่ะทุกคนตอนนี้ก็ตำซั่วกุ้งดองหมดแล้ว เผ็ดมาก สำหรับวันนี้นะคะเพชรก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนสำหรับวันนี้ สวัสดีจ้า